สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หนอนณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ศิลปะและคุณค่าของการเชื่อมโยง ทุกท่านครับ ภาษาอังกฤษคำว่า connect connection เป็นการเชื่อมต่อเป็นการเชื่อมเนื่อง เปรียบเสมือนการติดต่ออยู่ในกรอบของการสื่อสารนั่นคืออยู่ในชุดของคำว่า communication เราสามารถเชื่อมโลกทั้งใบด้วยสัญญาณนะปัจจุบันนี้จะอยู่มุมไหนของโลกแม้กระทั่งนอกโลกยังติดต่อกันได้ นั่นคือสัญญาณหรือ signal ต่อมาครับ เราสามารถเชื่อมใจทั้งดวงด้วยความรู้สึก แน่นอนครับ จิตใจของเราจิตใจของผู้คนสังคมของเรา เราสามารถเชื่อมได้ด้วยจิตใจที่คิดดี ความปรารถนาดีนั่นคือความรู้สึก เราสามารถเชื่อมความคิดด้วยความตั้งใจ หากเรามีความตั้งใจในสิ่งที่ดี ความคิดของเรานั้นจะอุบัติขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการรังสรรค์สร้างสรรค์เสกสรรหากมาจากกรอบภายใต้ความคิดที่ดีแล้วแล้วก็ยิ่งมีความตั้งใจเป็นตัวโน้มนำผลลัพธ์ย่อมตามมา ต่อมาคือ เราสามารถเชื่อมสิ่งทั้งหลายบนโลกใบนี้ด้วยจิตที่คิดดีคำว่ากฎแห่งแรงดึงดูด The Art of Persuasion เอ็น แอล พี ความปรารถนา ความมุ่งมั่นตั้งใจ เป้าหมาย ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ เราสามารถเชื่อมโยงด้วยการโฟกัส จิตที่คิดดี คิดถึง พูดถึง ถามถึง คำนึงถึง เห็นภาพ สื่อสารถึง พากันคิด พากันพูด พากันทำในสิ่งที่ดี เราเชื่อมสิ่งเหล่านั้นได้ แต่ในทางตรงกันข้าม หากเราเชื่อมสิ่งต่างๆด้วยวิธีคิดที่ผิด คิดลบ คิดเล็กคิดน้อย อิจฉาริษยา ทำลายล้างด้วยวาจา ถากถาง ทิ่มแทง ทำลายล้าง แทงข้างหลัง สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ชีวิตเรานั้นหายนะ มีปัญหาแน่นอน ดังนั้นครับคำว่าโลกทั้งใบอยู่ที่ใจของเรา แม้จะเป็นคำพูดที่สละสลวยและไพเราะ แต่มันคือพื้นฐานของความเป็นจริง เราจะเห็นได้ว่ากลุ่มคนที่มีแนวคิดที่ดีคิดที่บวกเนี่ย เขาจะมีความสำเร็จเข้ามาบรรณาการเป็นระยะระยะระยะ จะคิดจะพูดจะทำอะไรก็สง่างาม จะปรากฏกายก็มีบารมีมีออร่า จะพูดคุยกับสังคมถิ่นใดก็มีพลังมีราคา นี่คือเรื่องราวที่นำมาส่งมอบครับ ฉะนั้นขอย้ำว่าศิลปะและคุณค่าของการเชื่อมโยงนั้นมีจริง เพราะโลกทั้งใบอยู่ที่ใจของเรา วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ